หมอแนะสนับสนุนโดย ออร์ติซิน Advanced Formula อาหารเสริมลดน้ำหนักกำจัดไขมันส่วนเกิน รูปร่างสวยสุขภาพดีเป็นจริงได้ เปลี่ยนการลดน้ำหนักให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ
คุณหมอคะ สิวผดเกิดจากอะไร และมีวิธีการรักษายังไงบ้างคะ
สิวผดหรือที่เรียกกันว่าสิวเทียมนั้น มีลักษณะเป็นตุ่มเล็กๆแข็งๆนะคะ ขนาดประมาณมักไม่เกิน สองถึงสี่ มิลลิเมตร อาจจะมีสีแดงๆหรือว่าสีปกติก็ได้นะคะ สิวผดพวกนี้นะคะ มักอยู่ดีๆก็จะขึ้นมาภายใน หนึ่งถึงสาม วัน แล้วก็อยู่ไปอีกนานหลายสัปดาห์เลย ตอนเช้าๆมักจะเหมือนมองไม่เห็นหน้าเรียบๆนะคะ แต่บ่ายๆเย็นๆเนี่ยเห็นชัดขึ้นมาได้เลย สาเหตุจริงๆแล้วยังไม่ทราบแน่นอนนะคะ แต่มักพบว่ามีอาการหลังตากแดดค่ะ ในต่างประเทศเนี่ยผู้ป่วยมักมาพบแพทย์ด้วยอาการนี้ ในฤดูที่มีแสงแดดยาวนาน หรือผู้ที่หนีหนาวไปอาบแดดกันนะคะ ส่วนในบ้านเราเนี่ยอากาศร้อนนั้นเจอได้ทุกฤดูค่ะ ดังนั้นเมื่อสำรวจพบตัวเองว่าเหมือนจะมีสิวผดขึ้นเนี่ยก็ควรจะงดการทำอะไรที่จะระคายเคืองผิวหน้าเยอะๆ อย่างเช่น ผลัดผิวนะคะ การขัดหน้าถูหน้าด้วยสครับนะคะ แต่โดยทั่วไปแล้วสิวผดนี่จะดูยากค่ะ จึงควรจะมาพบแพทย์เพื่อรับการวินิจฉัยแยกโรคอย่างถูกต้องนะคะ และแพทย์ก็จะให้การรักษาโดยอาจจะพิจารณาให้ยาตามความเหมาะสมต่อไปค่ะ